คำถามที่4ครับเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับการนิรโทษกรรมนะครับ ข้อเสนอหนึ่งในการพาสังคมไทยออกจากความขัดแย้งที่ต่อเนื่องมาหลายปีคือการนิรโทษกรรมคุณเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นด้วยควรจะเอาแค่ไหนครอบคลุมไปถึงใครบ้าง ถ้าพร้อมแล้วพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินครับมีเวลา5นาที เชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับ ขออภัยนะครับที่มาร่วมงานช้านิดหนึ่งเพราะว่าต้องไปรับมอบบริจาควัคซีนจากรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับ ใน คำถามเนี่ย ในเรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับ ก็คือในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเรา เห็นด้วยมาโดยตลอดสำหรับการนิรโทษกรรมผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองนะครับแต่ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับการ นิรโทษกรรมกับผู้ที่ ทำการทุจริตต่อบ้านเมืองนะครับคอร์รัปชัน แล้วก็ต้องการสร้าง ให้เกิดความแตกแยกอย่างตั้งใจทำลายทรัพย์สินต่างๆของบ้านเมืองนะครับแต่ในเรื่องของการนิรโทษกรรม ความเห็นที่แตกต่างกัน ตรงนี้ พรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยและเห็นด้วยมาโดยตลอดนะครับแล้วการนิรโทษกรรมเนี่ยถ้าอย่างชัดเจนมากที่สุดก็คือว่า เราต้อง ดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับอย่าให้ผู้ที่ ได้ออกมาแสดงความเห็นใช้สิทธิตามหลักประชาธิปไตยเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมนะครับไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ย ถ้าเขาออกมาแล้วนะครับเกิดสถานการณ์ พาเขาไปโดยที่เขาไม่ได้ต้องการให้เกิดความ รุนแรงนะครับ คนเหล่านี้สมควรจะได้รับการนิรโทษกรรม ในเรื่องของทางการเมืองก็เช่นกันครับถ้าเป็นเรื่องของ ความเห็นต่างเช่น บางคนไปใช้สิทธิ์ นะครับ ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาในฐานะที่เขาเป็น ตัวแทนพี่น้องประชาชน นะครับมีความพยายามหลายครั้งที่ทำให้เกิด การ ลงโทษตัดสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับใน การตีความ ของกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ยิ่งเกิดความขัดแย้งแล้วก็ยิ่งทำให้เกิด ช่องว่างระหว่างกันเพิ่มมากขึ้น มีหลายหลายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วง10 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เราก็เห็นได้ว่า ผมคิดว่า ปัจเจกชนวิญญูชนก็พอจะทราบได้ว่าอันไหนที่มีความเป็นธรรมอันไหนที่ไม่มีความไม่เป็นธรรมนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เรา ควรจะดำเนินการจากนี้เป็นต้นไป การเลือกตั้งปี 2566 ที่จะเกิดขึ้นภายใน 2 เดือนโดยประมาณข้างหน้านี้มันก็น่าจะเป็นการรีเซ็ตนะครับ ระบบ ของ การอยู่ด้วยกันในประเทศนี้นะครับระบบของสังคมระบบการเมืองนะครับให้เกิด ความ ชัดเจนความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำนะครับความขัดแย้งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นในเรื่องที่ผม ค่อนข้างจะมีความ กังวลก็คือว่า เราจะ ปล่อยให้ โอกาสที่การเลือกตั้ง ครั้งนี้ในรอบ10 ปีจะเป็นการเลือกตั้งที่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดนะครับเพราะว่าไม่มี ในเรื่องของ ตัวช่วยต่างๆในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านของระบอบมาเกี่ยวข้องเนี่ย พวกเราทุกคนที่เป็นพรรคการเมืองก็ควรจะมีความเห็นร่วมกันก่อนว่า ในทางประชาธิปไตยนะครับสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ ควรจะ ได้รับการแก้ไขก่อนเพื่อให้สังคมเนี่ยเดินหน้าต่อไปด้วยความ เข้าใจกัน ไม่ต้องไปบอกว่าความสงบสุขหรือว่าต้องเห็นพ้องต้องกันทุกคนแต่ว่า ให้มีความเข้าใจกันว่ากฎกติกามารยาทในการที่จะนำพาประเทศไปนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามีความเห็นขัดแย้งกันใช้เวทีไหนใช้เวทีสภาผู้แทนราษฎรใช้เวทีรัฐสภาใช้เวทีที่จะสามารถมีตาม หลักรัฐธรรมนูญนะครับไปเปิดเวทีปราศัยที่ไหนต่างๆตามที่กำหนดไว้เนี่ยแล้ว ยึดถือตามหลัก กฎหมายทุกประการก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่า ในส่วนที่เป็นการนิรโทษกรรม ความเห็นต่างทางการเมืองต้องมีนะครับ แต่นิรโทษกรรมทางเรื่องของ ความทุจริต นะครับการทำให้บ้านเมืองแตกแยกโดยความ จงใจการทำลาย นะครับทรัพย์สินของบ้านเมืองทำร้ายประชาชน นะครับสิ่งเหล่านี้ หรือว่าทุจริตคอร์รัปชันด้วยเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คิดว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยนะครับก็คงจะมีเรื่องที่เรียนให้ทราบณขณะนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ